สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปวิดีโอที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์ดวงดีดวงเฮงในช่วงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งงวดนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราก็จะมาเช็คกันเลยและเหมือนเช่นเคยค่ะ เราจะไม่มีการจัดอันดับนะคะว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง หรืออันดับสามค่ะ เราก็จะยกมาแล้วก็จัด เอ่อ จะอธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคดวงดีดวงเฮงในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภนั่นเองค่ะ ในขณะนี้เวลานี้นะคะ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรเข้าสู่ราศีธนู นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ไม่พอเท่านั้นดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวประจำตัวของคุณ ก็ได้โคจรมาอยู่ที่ราศีธนูมาอยู่ที่เรือนการเงินเช่นเดียวกันค่ะมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระพุธที่เรือนการเงินนะคะ ต้องขอบอกภาพกว้างๆภาพรวมก่อนว่า ดาวลาภะโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณก็โคจรเข้าสู่เรือนการเงิน มันมีโอกาสที่จะได้รับเงินอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ถ้าใครยังไม่ได้รับเงินมันก็จะมีสัญญาณ มันก็จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามา ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ในเรื่องของการค้าการขายก็ตามแต่นะคะ และในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดาวพระพุธค่ะ ดาวเจ้าเรือนลาภะได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระจันทร์พอดิบพอดี ดาวพระพุธและดาวพระจันทร์ถือเป็นดาวคู่มิตรกันนะคะ ก็จะยิ่งส่งเสริมส่งกำลังให้ดาวพระพุธนั้นมีกำลังเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดาวลาภะมีกำลังเพิ่มมากขึ้น ชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะมีกำลังในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่จะต้องอธิบายอย่างนี้นะคะว่าที่สมัยได้บอกไปว่าดาวพระอังคารและดาวพระพุธมาอยู่รวมกันที่เรือนการเงิน ดาวสองดวงนี้เป็นคู่ศัตรูเป็นคู่ขัดแย้งกันค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินมาแน่นอนในช่วงนี้ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายออกไป มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับเรื่องจุกจิก เสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นเดียวกันค่ะ เพราะดาวพระพุธและดาวพระอังคารไม่ถูกกันนะ อย่างที่สมัยบอกไป ชาวลัคนาราศีพิจิกนอกจากจะต้องระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินแล้ว ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาด้วยค่ะ คุณจะพูดจะจาจะติดต่อจะประสานงานกับใครหรือจะเซ็นสัญญงสัญญาต่างๆ ต้องเพิ่มความรอบคอบให้มากขึ้นในช่วงนี้นะคะ ยังรวมถึงอุบัติเหตุด้วยนะ เพราะดาวพระอังคารนั้นก็หมายถึงยานพาหนะนะคะ เดินทางไปไหนมาไหน เช็ครถเช็คราให้ดีค่ะ ส่วนเกณฑ์ดีที่สมัยต้องแจ้งต้องกล่าวกันกับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นก็คือ ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนปุตตะได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์นะคะ ปุตตะก็หมายถึงโชคลาภเล็กนะ อย่างน้อยๆเนี่ยเรื่องข่าวดีเงินใหม่รักใหม่ งานใหม่หรือว่าการช่วยเหลือเกื้อหนุนจากบุตรบริวารยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวพิจิก สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคกันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ